สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็ออกมาทางทุ่งไฮ่ทุ่งนา มาหาน้องเต้าคือเก่าคือเดิมเพิ่นเนาะ กะเห็นทางแม่เพิ่นต่อยหมากงิ้วอยู่เนาะ ป๊าด อันนี้คือสิแม่นรถสาวไล สาวไลเพิ่นก็ได้มาก่อนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เวลาแลงๆ ประมาณ 4 โมงแลงเนาะพี่น้อง หรือว่า 16 นาฬิกาเนาะ กะอยู่ฮ่มขามกะเห็นมีหลายคนเนาะ บ่ฮู้ว่ามีไผแน่มาหลิ้นนำแม่เพิ่น กะสิได้เข้าไปหาทางน้องเต้า ป๊าด สาวไลพาไปหาหยังน้อพุ้น
อ๋อ อยากกินน้ำ โอ้
คอจนแห้งบ่
สบายดีน้องเต้า
สบายดี
ได้กินแล้ว บ่แล้ว
เสียสละให้เจ้าไว้นี่
บ่ บ่ให้เจ้า
กินนะ
บ่กินนะ
คันกินมันสิยังเต็มปานนั้น โอ้ เนาะ
เป็นจั่งใด
มีแฮง
อ๋อ มีแฮงเพิ่นว่า
อยากกินเหล้าติบ่
เนาะ อ้าเจ้า
อยากหยัง เราจังซื้อมาให้เจ้านะ
ซื้อให้เจ้าแหละ
ซื้อมากินแล้วอีกได้นี่นะ
เรากินแล้ว เราเต็มคาราเบลแล้ว อยู่ฮ้านพุ้น เราบ่ต้องห่วงแล้ว เรื่องกินน่ะ เราเต็มแล้ว เราจักมาหาเจ้า
เออ
เขาไม่เห็นอยากเลย
ไผ
เขาไม่เห็นอยากได้ปะ
บ่อยากว่าสัตว์ตัวเขียวๆ อะ
เพิ่นบ่มักตัวนี้ เจ้าสิกินเองได้ เพิ่นบ่มัก
เออ บ่อยากใช่
เพิ่นได้กิน
คือกัน
โอ้
เพิ่นได้กินชามะนาวซื้อเพิ่นเองเนี่ย บ่เอาแล้วตัวนี้
เอือกแซ่บบ่
ม่อนบ่วะ
ฮะ
ม่อนบ่กินบ่วะ ม่อน ม่อน ม่อนเอ้ย
อ่อนแต่เล่านี่แหละ คันเราได้กินได้ห่วงพี่น้องคือหยังนี่
ม่อนเอา ม่อนเอา
จัก
น้ำใจ
เอา โอ้ย แม่ ปั่นนี่ลูก
เอา
จักพี่จักน้องคือหยังนี่
เอาปั่นบ่ มาแม่
มาแม่
เออ เดี๋ยวเพิ่นย่างมาเอาดอก
ได้กินเพิ่นก็
ไปให้แม่ไปคนเดียวเด้อ
เออ เดี๋ยวมาเอา
คันเพิ่นอยากเพิ่นก็มาเอาแล้ว
มันนั่นไง
มันหยัง
มันอายเจ้า
อายหยังอะนะ คนคือกันเนาะ
งามสิอาย มีคนขี้อาย ใครอยู่นอกอายก็ได้ คนปันละลาสมเจ็ด
อายคนอยู่นำคนเนาะ บ่แม่นเด้เนาะ สาวทอง เอาซะ เอาบ่ตัวนี้ เอาบ่น้ำปั่นนี่ คันบ่เอา ข่อยสิกินเองซะ
เอาไปให้เด้อ
ไปโลด
โอ้ย เนาะ พี่น้องเนาะ
สบายใจสั่น พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องมะนาวนี่ก็ โอ้ย เห็นว่าเพิ่นเป็นห่วง น้องเตอเพิ่นบ่ได้มาเด้ มื้อนี้ คันว่าน้องเตอเพิ่นอยู่ก็เตอ เตอ เตอได้นี่ คนมันก็
สอนแต่เพิ่นห่วงพี่ห่วงน้องเนาะ
ถ่ายบักไงนึงเนาะ
ห่วงขนาด
แตกต่างเมื่อก่อนหลายพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนตอนลามโสเนาะ
คันว่า
สีขาวรู้สึกว่าคืออยากไปกินนิ้วนำเพิ่นตลอด ถ้ามัน
คันว่าเพิ่นได้กินหยังนี่นึกตลอดเนาะ
อยู่แล้วสาวทองเอ้ย
เออ เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ย่างกังกะอังกะมาเลย
ถ่ายดำลามจ้าติ
เมื่อยบ่
อยู่ ยังระเบิดออกมา
เอ้าทำนี่ก็สิเมื่อยบ่เมื่อยดอก
บ่เมื่อยดอกใกล้ๆนึง เนาะ
สิเมื่อยใช่ ย่างตัวนี้ใกล้ๆนี่
อุ่นวะ
นี่น้ำแบบน้ำมันน้ำจะเลี้ยงบอล
หมดแล้วชามะนาวจะเรียนนั่นแหละ
จักเบิ่งหาให้พี่เนาะเบิ่งรู้เพิ่นเอิ้นว่าหยัง แบบนี้
จะเรียนอ่านสีบัวหรอ
บ่แม่นบ่เพิ่นเอิ้นน้ำเหี่ยวงัว
อืม
เห็นบ่สาวทองเตะน้ำเตะเรียกแม่สีบัวบ่ เออ
อืม
เดี๋ยวมันเอาอีบ่อีหม่อนนะ
เอาน้ำกินอยู่
ว่าบ่อยากนะเอิ้นมาจังบ่เอาติ
ปันกันหนูก็ป้าเลยนะ
ดูดน้ำเบิดก้อนสิกินยังอะนะ ดูดน้ำเบิดก้อนนะว่าจุกว่านี่กินนั่นยังหลายไปจกกินน้ำก้อนมันก็นัวคักเป็นยังได้เจ้า
เป็นจังดอกมันจังแบบว่าจะมันจางเด้เติมลง
อยู่
จกกินมันก็นัวคักแล้วเจ้าคลิปอำลำ
แล้วมื้อได้สิปลูกผักอันสองนานนะหึ
แช่ในพัก
เสียหึงแท้มันเน่าแล้วจักบ่ในผักยังอะน่ะ
ยังไม่แช่เลย
ผักยังสิปลูกผักยังอะน่ะ
โอ้ย
เพิ่มหอม
อืม
ให้กับสามพันได้ที่มาบ้านมื้ออื่น
เอาหมักแตงข่อยหายจะมาปลูกแล้วก็จะอยากกินนะอย่างก้อน
แม่นถ้าปลูกมื้อใดคือปลูก
หยังเปิดโคตรคักแท้
แปลงใจขี้ปลูกที่ไหน
เอาน่ะปลูกนั่นเนี่ยขุดนี่นี่ก็ได้น่ะ
พูดคุณครูบ่
ขุดอยู่นี่อยู่บนคูได้ป่ะ
เป็นคุ้มเป็นคุ้ม
ขุดขุมได้ป่ะมันนี่ยามแรงชี้ขุดขุมได้
คุณบ่
แม่น
เออ
ยามฝนตกขุดคูสว่างเลยก็เมื่อยเด้
เอ้า
<laughs>
<laughs> เจ้าบ่เคยเห็นข่อยปลูกบักแตงบ่
เจ้าต้องให้
ขุดคูวะ
เจ้าต้องให้น้องชายเจ้าเฮ็ดหัวใหม่เด้อ
สิแม่เนาะตอนเจ้าเขาปลูกมันบ่ไปเบิ่ง
เพราะว่ามันเริ่มแห้งแล้งนี่แบบ
น่ะเมื่อยเลยใช่ป่ะติ
มันห่าวแล้วใหม่นะมันสิอยู่บ่โดน
แต่ว่าจักบ่มีประสบการณ์หยังเลยจ้ะ
เฮ็ดใหม่ใหม่ก่อนเด้อ
แต่พอจะบ่ได้ขายบักแตงน้ำบ้านน้ำเมืองเขาเนาะ
คุมไปคุม
3-4 มื้อแล้วยังบ่เอาฝุ่นมาปกอยู่
ก็เป็นคุม
บ่น้องเต้าเป็นหยังจังบ่ปก
อืม
เด้น้องก็อยากกินน้ำเด้น้อง
ฝุ่นนะ
เอาลืมหากระสอบบ่เห็นบ่มี
ขู่ได้จ้ะคือบ่ใช่ขู่หามา
ไม่ใช่คุปืนเป็นรักกันกระถาง
อืม
คือซั่นมันบ่งามเด้มันดินแห้งนะเจ้าต้องใส่ฝุ่นเด้
เอาน้องก็อยากกินน้ำ
ปืนใส่กระถาง
โอ้ยอยากกินน้ำเย็นน้ำป้าด
เอาละกระสอบไม่ใช่กระสอบที่เห็นอยู่นะ
เออให้น้องชายแบกมามื้ออื่นฉันก็หาบมา
อิชาระ อิชาระ
นาโธ
อู้ เดี๋ยวมาเสียงง่วง่อันนี้ก็บ่แล้ว โอ้ย
สาวทอง ว้าโธ่ผู้บ่าวเห็นนี่ก็คักแล้วนี่
โธ่ จักสิว่าฉันจักเสียงฉันก็ถึกอยู่
เออ
อ่ะมาก็อยากนำบัดนี้
โอ้ยเมื่อยเด้
ฟังเสียงเอื้อมก็ฮู้แล้วว่าได้ค่ะ
จะพออีบ่อีเนี่ยเจ้าก็อยากสิไว้กินน้ำนี่
บ่กินหยังคืออิ่มคักอิ่มแหน่แท้มื้อนี้
น้ำนี่แล้ว
บ่ว่ากินแต่น้ำก็เอิ่ม
กินเขาไข่แดง
ข้อยชื่อว่าพี่แต่สาชื่อบ่เก่งน้ำกินนี่เอื้อมรถ
เราทำแดงได้อยู่พอกิน
ไผไปต่อยนะ
ก็เองเนี้ยจะก็ไปอ่อน
เอออยู่ใกล้ๆห้วยนี้
หลายบ่
ได้หลายอยู่บ่
ใส่ครึ่งถ้วย
ป๊าดเถอะ มีแต่ไข่บักใหญ่บักใหญ่เนาะ ซั่นแล้วมานาก็คักแบบนี้แหละแนวอยู่แนวกินก็อึดเด้ เบิดไข่มดแดงก็
แค่มือชาปลาห่วย
สิมาเก็บนำเด้อ
ปลาขาวคือปีกบ้านบ้านนี่ปีก
ชาเห็นยังไว้ให้ผู้บ่าวมาตึกให้
คือไผ่ปีกปลาบ้าน
อืม
ว่ามาหลายคนติ
อืม
หมายองุ่นเพื่อมาองุ่นนี่
องุ่นของแท้
บ่อยู่อก เขาอยู่อก คือเราอยู่อกอยู่แล้ว บ่อยู่อกบ่ได้แล้ว
เป็นหยังคือบ่เอางิ้ว คือให้เพิ่นเอา เพิ่นขอบ่ หรือว่าจั่งใด
ขอ
เจ้ามีได้ เจ้าบ่อยากได้
เจ้าแม่นสองสอง มันบ่มีเงินซื้ออันแพหมอนเด้ มีเงินซื้อหน่วย 7 18
มันยัง 17 18
หมอน
หมอน
เอ้า ว่าหน่วยจักพันวะ ว่าหน่วย
จากหาซื้อธาตุพนม
คืออยู่ว่าอยู่บ้านเฮาหน่วย 5,000 นะ
ร้อยหนึ่งเลย 10 หน่วย
บ่แล้ว บ่ได้เลย 5,000
แม่นบ่สว่าง ตอนจะซื้อตลาด 5,000 บ่หน่วยหนึ่ง
บ่ได้ 5,000
10 บ่ ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณ 5 หรือ 10 หรือ 8 นี่ ประมาณนี้แหละ
ผมเคยเนี่ยแต่บ่ถือจักราคามัน จะคำละหมื่นก่อน
จักหยังละบ้านละเมืองเขานะเจ้า
บ่ บ่ บ่ได้จักหยัง
เจ้าก็เฮ็ดไว้หลายปีหลายปีพุ้นแล้ว บัด
หยุ่มน้ำพดผัก พดแล้วผัก หยุ่มน้ำพดผักจ้ะ
บัดเจ้ามีเงินพุ้นแล้วจั่งซื้อไปแล้ว บัดได้เฮือนใหม่บ่มีเสื่อหมอนเพื่อสิเฮ็ดได้หะ แม่น เจ้าต้องนุ่งส่งแบบนี้แล้วเด้อ เพราะว่าการที่เจ้านุ่งสิ้นน่ะมันระวังยากเนาะ
เออ มี FC เพิ่นว่าให้ทางเสมอถามแหน่ เพิ่นว่าทางน้องมะนาวเพิ่นใช้ส่ง ใช้ส่งให้หยัง เพิ่นเอาให้ ของ FC เพิ่นเอาส่ง เอาเครื่องให้เจ้าบ่กระสอบหนึ่ง ส่ง
มีแต่เสื้อ
มีแต่เสื้อบ่ ส่งบ่มี มีแต่เสื้อเนาะ ซะเนาะ คิดว่าเพิ่นว่ามีส่ง
เสื้อแขนสั้นแบบนี้
แม่นเด้ บ่ได้กินน้ำก้อนหยังบ่ก้อนบัดนี้
เอื้อมค่ะ ขนาดติ
ต้นจะข่อยแห้งกระติกแล้วบัดนี้ เริ่มแล้วจ้ะ
นุ่งส่งแล้วมันจะง่าย เวลานั่งก็บ่ต้องระวัง นุ่งสิ้นมาจักหน่อยปิวเพลิงเพลิง
ห่วย ส่งก็ระวังคือกัน มันจั่งเย็นเนาะ มันแตกเป้าหั่น สิว่าได้เขาอันบ่ดีเด้
จังได๋สิว่าอันสิ้นมินเน่าอีกติ
เนาะ เชื่อใจบ่ได้เด้ เป้านี่ก็ได้
เราพักก่อน
จักหน่อยจะหด เพราะว่ามันยังตะเว็นยังสูงอยู่ อีกจักหน่อยก่อน พักนานเดียวหรือบ่ต้องฟ้าวดอก ประมาณเจ้าหดนี่ แต่ละเทื่อจักคุน้ำน่ะ
สาม
แต่จริงต้องสี่พุ้นเด้อ หดแต่น้ำฝุ่นบ่ปกมันก็แห้งคือเก่าแหล้วเนาะ มันก็นานโป่ง
หาสอบบ่
จำเจ้าแล้ว ถามข่อยติ๊กแล้ว
ก็ย่าแล้วแหละ เมื่อเจ็ดแปดสอบก็ย่าแล้วแหละ ก็ได้เสียเบื่อได้ เอาเล็กแล้วก็คือเป็นไง
งิ้วสามสอบ บัดว่าอันนั้นคิดว่าเพิ่นสิเก็บไว้เองนะ บัดน้องสาวเอาผัว บัดบ่มีเครื่องไปสมมาเด้
จักน้องสาวจักน้องเต้าแหละ สิบ่เอาบ่จัดผัว
บ่ได้ง่ายดอก
ว่าบ่ได้ง่าย
คือว่าผู้บ่าวแอบมักหลายคนอยู่
ຜູ້ບ່າວກໍໄດ້ແຕ່ແອບຕິ.
ຄັນວ່າມີຄົນເອົາເຈົ້າກໍຊິເອົາບໍ່ແຫຼະ? ເວົ້າອີ່ຫຼີໄດ໋ນີ້ ຄັນວ່າມີຜູ້ເອົານີ້ ຄັນວ່າມີຜູ້ບ່າວມັກເຈົ້າຊິເອົາເຈົ້າ ເຈົ້າຊິເອົາເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ໃຜຊິມາມັກອະ?
ມີ
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວເນາະ.
ມີ ແຕ່ວ່າປະເດັນຢູ່ທີ່ວ່າ ຢູ່ທີ່ເຈົ້າອະ ຊິເອົາຢູ່ບໍ່ ສົມມຸດວ່າມີຄົນມາເອົານີ້. ຢ້ານກ່ອນແຫຼະເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ຕອບວ່າຊິເອົາຫຼືບໍ່ເອົາ ມີແຕ່ຢ້ານເຂົາບໍ່ເອົາແຫຼະ.
ຢ້ານໃຫ້ຢ້ານ ໃຈບໍ່ກ້າ ບໍ່ໄດ້ຂີ່ຊ້າງງາ ຄືເພິ່ນເວົ້າໄດ້ ຢ້ານກ່ອນນະ ພໍສາວທອງ ສາວທອງເດຊິຢ້ານນະ.
ຢ້ານນະ ຂ້ອຍຂີ່ຊ້າງງາ.
ຈັບເຫງົາມາໂລດບໍ່?
ເອີ ມັນຊິຂີ່ຊ້າງງາ.
ເອີ ຢ້ານໄປກ່ອນ
ເຈາະງອກໃໝ່.
ຖ້າບໍ່ມັກກໍຢ່າຊະເນາະ ຍາກໄປຊັ້ນ.
ເປັນຈັ່ງໃດຖຽງໃໝ່ນີ້ ຄັກຢູ່ບໍ່? ພູມໃຈຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຕິຮ້ອນ ຫຼືອີ່ຫຍັງ ໄດ້ຖຽງໃໝ່? ຢ້ານວ່າໄປແອ້ມຝາໃຫ້ ໄປໃສ່ສັງກະສີໃຫ້ໂລດ ປາດ ບ່າວຄຳມາເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍຍັງຮ້ອນກວ່າເກົ່າເດ້ຫະ ຫຼືວ່າຄັກກວ່າເກົ່າ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ເຮັດໃຫ້ນີ້ ຜູ້ໃຫຍ່
ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ
ເປັນພໍ່ບໍ່ ຄືເປັນແມ່?
ວ່າແມ່ຍິງບໍ່ຄືຜູ້ຊາຍ
ໄດ້ຖຽງໃໝ່ບໍ່ຈັກຮອດພໍ່ຮອດແມ່ບາດນີ້ ຜູ້ຍິງບໍ່ຄືຜູ້ຊາຍຕົວະ.
ບາດນີ້ຄັນລາວມາອີກ ບາດນີ້ໃຫ້ລາວເຮັດບັນໄດໃຫ້ເດີນີ້ເດີ. ຫຼືວ່ານ້ອງເຕີເຈົ້າເຮັດບໍ່ເປັນບໍ່ບັນໄດແບບນີ້? ຂ້ອຍວ່າຄືຊິງ່າຍແທ້ບັນໄດ
ຊັ້ນ.
ເຮັດໃໝ່ແດ່ ເບິ່ງແດ່ ຈັກໜ້ອຍແຂ້ງຫັກຍ້ອນວ່າຊິເວນ ເບິ່ງກັນອີກ ບາດນີ້ຄັນຕົກລົງແຂ້ງຫັກ ຄັນວ່າຂັ້ນ
ໄມ້ຄູນອີກເນາະ ເພິ່ນມາເຮັດກັນ
ຂັ້ນຕ່ຳໆຊັ້ນ ຄັນໄດ້ຂຶ້ນບາດໜຶ່ງສອງບາດ ຕົກລົງຄັນຊິເຈັບ ຫາກະໄດ້ຍ່າງຂີ່ມ້າພຸ້ນເດ້ຫາ.
ຂີ່ໝູບໍ່ຍ່າງ ຍ່າງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ຕ້ອງຂີ່ມ້າໂລດ ຂອງເດັດ.
ໂອ້
ໄດ້ຍິນບໍ່ສະ ຄົນເຖົ້າຫຍັງບ້ານເຮົານີ້ ຄັນວ່າຢາຍັງບໍ່ດີສ່ຳຂີ່ມ້າພຸ້ນນະ.
ຖຽງແລ້ວ ລາວຈຶ່ງໄດ້ໂຊເລີຍນະ.
ໃຜ?
ເອີ ເກຍຕົກຖຽງເນີ້ຍ ໂຊເລີຍນະ.
ນັ້ນ ເຈົ້າເຮັດຖຽງດີໆແດ່ ບັນໄດມັນຫຍັງກະ ໃຫ້ນ້ອງເຕີລາວສ້ອມແຊມແດ່ ນັ້ນບັນໄດນີ້ກະ ຕະປູກໍບໍ່ເກີນສີ່ຫ້າ ປະມານອັນລະສອງ ໃສ່ຫຼາຍກະເນາະ ສອງສີ່ ປະມານ 10 ປາຍເຫຼັ້ມ.
ແມ່ນໆ.
ນະ ແປ້ນກໍຍັງຫຼາຍແຜ່ນຢູ່ ຄັນວ່າຊິສ້ອມແຊມບໍ່ໄດ້ມັນຫັກກະເນາະ. ແປ້ນຫຍັງອັນນີ້ນະ ເພິ່ນວ່າເຮັດຫຍັງແຕ່ກ່ອນນີ້?
ເລົ້າ ເລົ້າເຂົ້າ.
ອໍ ຢູ່ນາບໍ່? ຢູ່ໃສແຕ່ກ່ອນ?
ຢູ່ເຮືອນ.
ເອົາ ຄືອອກມານາຊະ?
ເອົາອອກມາ ມາໄວ້ໃສ່ຖຽງແລ້ວ.
ເອີ ໄວ້ໃສ່ຖຽງ.
ແທ້ເຮີ້ຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງອັນນີ້?
ເອີ ແມ່ນຢູ່
ຄືເຫງົາໆ ຄືເຫງົາໆຢູ່.
ຕື່ນແຕ່ນອນໃໝ່ອະ.
ໂອ້ຍ ຈັ່ງພໍໄດ້ຊະ.
ຕື່ນແຕ່ນອນໄດ້ໃສ ຂ້ອຍມາຄືເຫັນເຈົ້າແລ່ນໄລ່ແມງແຄງກັບສາວ
ໄລ່ຢູ່
ສາວໄລ່ຢູ່.
ໄລ່ຢູ່ ຕື່ນ ຕື່ນແລ້ວ
ຍັງບໍ່ຊ່ວງ ວ່າຊັ້ນໆເນາະ.
ໂອ້ຍ ຈັກຊິຂ້ອຍເອົາໝາກມ່ວງໃຫ້ຂ້ອຍກິນ ຈັ່ງຊື່ນນອນ. ຢາກຢູ່ບໍ່? ເອີ ຈັກຊັ້ນຂ້ອຍກໍເອົາໝາກມ່ວງແລ້ວມາໃຫ້ເນາະ.
ຫຼືວ່າເອົາຊາບັກນາວໃສ່ເບິດໝາກໂລດ.
ເອົາໝົດ ດຳໆ ຢູ່ຂ້າງ.
ຢາກໄດ້ເນາະ ແມງອີລອຍເນາະ. ຂອງໃຜຫັ້ນນະ? ຂອງນ້ອງເຕົ້າ.
ເອີ
ຂອງໃຜຕ່ອຍນະ?
ຮະ?
ຂອງໃຜຕ່ອຍ?
ຂອງປ້າທອງນັ້ນ.
ເອົາຕ່ອຍໃສ່ນະ.
ໄດ້ຫຼາຍແທ້ເນາະ. ກົກງິ້ວ ອັນນີ້ ກົກງິ້ວອັນນີ້. ມື້ໜ້າເຈົ້າຕ່ອຍເດີ ເຈົ້າບໍ່ມັກກິນບໍ່ເຈົ້ານະ? ເອົ້າ ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ເອີ ຖຽງໃໝ່ ລອງຖຽງໃໝ່ລະບໍ່ນະ?
ເອີ
ລອງວ່າຊິແໜ້ນໜາບໍ່ ເພິ່ນວ່າຖືໃສ່ລົດບຸ້ມໆຢູ່.
ຢ້ານມັນມີເຫຼັກຕະປູບໍ່?
ເອີ
ເປັນຈັ່ງໃດຖຽງໃໝ່ ຖຽງແອ້ມຝາໃໝ່?
ແໜ້ນແລ້ວວະ.
ທົດລອງທົດສອບເບິ່ງບໍ່? ບ່ອນໃດມັນອັນວ່າຫັກມັນເພກໍບອກຕູ້ຄຳມາ ບ່ອນໃດມັນກອງ.
ອ່ອນໄດ້ກໍມ່ອນບໍ່ນ້ອງເພິ່ນ? ຊື່ຄັກຂະໜາດເນາະ. ປາດ ນ້ອງອ່ອນ ນ້ອງມ່ອນ. ມື້ເຊົ້ານີ້ຕູ້ຄຳມາຫາບໍ່ມື້ເຊົ້ານີ້? ບໍ່ນ້ອງເຕົ້າ? ຫາ ປາດ ໄດ້ກິນນ້ຳກ້ອນເດ້ ຖາມຫຍັງກໍຈະບໍ່ໄດ້ຍິນ. ບ່າວຄຳມາຫາບໍ່ມື້ເຊົ້ານີ້?
ບໍ່.
ເປັນຈັ່ງໃດ ໂທລະສັບຍັງໃຊ້ຄືເກົ່າຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າມີຜູ້ບ່າວໂທ?
ໄປເຕີມເງິນ.
ເອີ ດີແລ້ວຊະ.
ເຕີມເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ເຕີມບໍ່ໄດ້ ຢ່າເລີຍ.
ເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຂ້ອຍເຕີມບໍ່?
ເຕີມບໍ່ໄດ້.
ຈະເຕີມເທົ່າໃດ? ດີແລ້ວຊະ ຈັ່ງ
50 ແສນບໍ່ຈັກ ໃຫ້ເຕີມຫຼາຍເທົ່າວະ.
ຈັ່ງບໍ່ມີອັນ FC ໂທມາເອົາຫຍັງໃຫ້ເບິ່ງອີກ. ມີແຕ່ໂທເອົາຫັ້ນ ບໍ່ຕ້ອງເຕີມດອກເນາະ. ຈັ່ງວ່າ FC ບາດສົ່ງແນວບໍ່ດີມາໃຫ້ເບິ່ງບາດຊິ
ເພິ່ນສົ່ງຫຍັງໃຫ້ເບິ່ງນະ?
ຈັກໄດ້ຖາມແລ້ວວະ.
FC ເພິ່ນສົ່ງຫຍັງໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງນະ?
ຫຳເຮີ້ຍ.
ສົ່ງຫຳ.
ເອີ.
ໂອ້ຍ
ຢ່າໄປເບິ່ງເລີຍ ຢ່າມາປິດເລີຍ.
ຊ່າງວ່າແທ້ເນາະ.
ເອົ້າ ບໍ່ເບິ່ງຄືຈັກວ່າເປັນຫຳຊະ.
ກົດແບບກົດເຂົ້າເບິ່ງເລີຍ ເຫັນຫຳແລ້ວກໍບໍ່ເບິ່ງເລີຍບໍ່? ໂອ້ຍ ດຳ ຫຼືຢູ່ເດ້ຕິ.
ບໍ່ຄືທ່ານແທ້.
ບໍ່ສົນເລີຍຕິ. ຢ່າເນາະ.
ເອີ ວ່າແຕ່ຫຳ
ຊ່າງເປັນເນາະ ຊ່າງມາເຮັດໃຫ້ນ້ອງມະນາວເບິ່ງແທ້ວ່າ.
ຖົງບໍ່ຈັກເນາະ ສາວທອງ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຫຳງົວຫຳຄວາຍກະ ຄົນເນາະ.
ແຕ່ວ່າກະເປົາພາຍບໍ່ຈັກ ສົ່ງມາໃຫ້ອັນໄວ້ເສຍຝາກກະເປົາ.
ເຮັດແບບຄືໃນອັນນັ້ນເນາະ ເບິ່ງຮູບຫຳ ແທ້ຈິງແມ່ນກະເປົາ ເຫັນບໍ່ໃນອັນນັ້ນນະ ໂຄສະນາອີ່ຫຍັງແຫຼະ.
ແມ່ນຢູ່.
ເຮັດແຕ່ຕົກໃຈກ່ອນນະ.
ສົ່ງມາໃຫ້ນ້ອງເຕົ້າ ຢາກຝາກກະເປົາມາໃຫ້ ໄວ້ບອກແລ້ວກ່ອນ ໃຫ້ກະເປົາຈ້ອຍ.
เบิ่งคือสิຊົງເມື່ອຍເນາະ.
ຂໍໂຕເມືອເນາະ. ສະບາຍດີເດີ ທາງນ້ອງເຕົ້າເດີ. ເອົາ ຜູ້ໃດບໍ່ໄດ້ຟັງ <laughs> ຢ່ານ້ຳກອດ. ສະບາຍດີນ້ອງເຕົ້າ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ແມ່ນ
ວ່າມີນ້ຳມີນວນໃນ
ຊ່ວງນີ້ຈັກເປັນຈັ່ງໃດບໍ່ ຄືແບບວ່າຈິດໃຈບໍ່ຢູ່ກັບເນື້ອກັບຕົວ ເປັນເມີໆລອຍໆແທ້ບໍ່ເຈົ້າ?
ນອນຫຼາຍ.
ເອົ້າ ຈັກວ່ານອນຫຼາຍ ຢ່ານອນແມ່ບາດນີ້ ແບບເປັນສະລຶມສະລື ແບບເປັນເມີໆຫັ້ນນະ.
ໂອເຄຊະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ກັບແລ້ວຊະ ສະບາຍດີເດີ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງສາວບຸນຫຼາຍໄດ້ຂໍຈົບຄລິບລົງໄປກ່ອນເດີ. ຖ້າວ່າຜິດພາດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນຖຽງຂອງເພິ່ນ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າແອ້ມຝາກະຈາດແລ້ວເນາະ ກໍຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊົງນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.